สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะที่ เอฟ ซี เรียกร้องมาเนาะ หลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยหลักสิบล่างนะคะ ห้าตัวเนาะล่างนะคะของเรานะคะ จะมีตัวไหนบ้างนะคะ เอฟ ซี บอกขอก่อนเลยนะคะ ขอก่อนเลยอย่างแรกนะคะ ก็มีหลายสูตรนะคะที่เข้านะคะงวดนี้นะคะ หลายสูตรมากเลยที่เข้านะคะ และก็หลายสูตรที่หลุดนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางไปพินิจพิจารณากันไปนะคะ เพราะขนาดเจ้าของช่องก็เลือกยังไม่ถูกนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ งวดก่อนนะคะ โอ้เสียดายไม่กอดคอกันมาเพราะเราไม่มีซ่องซุนนะคะ มันให้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเด่นนะคะ เด่นนะคะล่างนะคะ หลักสิบหลักหน่วยนะคะ เราใช้กันมานะคะสิบหกงวด งวดที่ผ่านมาก็เป็นงวดที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดนะคะ อย่างน้อยเราก็เอาไว้ดูนะคะ เป็นทิศเป็นทางนะคะ ว่ามันจะมีตัวไหนมานะคะ ให้มันอยู่ในกรอบที่แคบลงนิดนึงนะคะ ถึงไม่ได้ช่วยเยอะแต่ก็ช่วยได้มากนะคะ ไม่ได้ช่วยมากมายอะไรนะคะ แต่ก็ช่วยได้เยอะ <laughs> จะว่าอีหยังแอดเออนี่แหละว่าให้ เอฟ ซี เริ่มงงนะคะ เริ่มสับสน แอดมินก็สับสนเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นเด่นล่างนะคะ หลักหน่วยหลักสิบมีห้าตัวนะคะ ทุกคนอ่านมาตีกรอบลงมาจากสิบตัวแล้วเฮ้ยเนาะ อย่างน้อยก็รู้ละค่ะ มีหลักไหนบ้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นหลักหน่วยหลักสิบเลยนะคะ หลักหน่วยหลักสิบได้ไม่เหมือนตัวนี้เด้ตัวนี้ปักหลักเลยเด้ตัวนี้ปักหลักเนาะ ดับลงดับล่างอะไรเดี๋ยวทยอยลงให้นะคะ อันนี้ปักหลักสิบนะคะ มันก็ถูกต้องเป็นบ่มันออกสองศูนย์นะคะ หลักสิบล่าง เอาถ้าเอาเออสูตรหลักหน่วยหลักสิบของแอดนะคะนี่ เออแอดได้ทำไหมไม่ไม่ได้ทำหมดหรือทำอยู่นะคะ เออแอดก็ ลืมหรือเปล่าค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็หลักหน่วยก็เป็นศูนย์นะคะ หลักสิบนะคะ แทนที่จะเอาหลักสิบขึ้นก่อนเนาะ ก็เป็นสองนะคะ เอามีสองศูนย์นำอ้าวเดี๋ยวงวดหน้านะคะ แอดทำให้อย่างนี้เนาะ อันนี้ปักหลักสิบล่างนะคะ ลงเป็นงวดที่สองนะคะ ลงเป็นงวดที่สองก็ปังเลยนะคะ เดี๋ยวรีบทำให้นะคะ เกี่ยวกับล่างนะคะ จะรีบทำให้เลยทั้งเลขตรงเลขดับอะไรก็แล้วแต่เนาะ ดับขาดนี่น่าสนใจมากนะคะอือเกือบมันออกสามศูนย์ เอานี่นะคะสองนะคะ ดีนะสามมันไปหลักร้อยไปบนนะคะอู้สามมาหลักร้อยหลายงวดติดแล้วนะคะ ทุกคนนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นนี่นะคะ เอาตัวสองตัวนี้มาประกบกันดันเข้าเฉยเลยนี่แอดแอดเทียบให้ดูนะคะ เอ๊แต่ว่าแอดไม่รู้ว่าแอดได้จับยี่สิบห้าคู่ให้ดูไหมนะคะ สูตรนี้เนาะว่ามันก็หลายสูตรมันงง อ้าวนี่นะคะ ทุกคนตามนี้เนาะหลักหน่วยหลักสิบนะคะ แต่ว่าเรามีหลักสิบให้อีกนะคะ มีหลักสิบให้อีกเนาะเอามาดูกันนะคะ แนวทางของเรามีสถิติให้ดูด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าไม่มีสถิตินะคะ ช่องแอดมีสถิติให้ดูด้วยนะคะ สิบหลักสิบนะคะสิบหลักสิบเอามันคือลมเลยเอาไหมเอาไหม อู้ขออภัยด้วยค่ะทุกคน โอ้แอดข่อยไล่ตาว่าสันเอาขออภัยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะหาสมุดก่อน เอามาดูกันเลยนะคะ ทุกคนแนวทางนะคะ เด่นล่างรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่นะคะสิบหกนะคะ มิถุนายนแอดเขียนวันที่ผิดกับว่าไม่ไผทักเลย สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ทุกคนมันเดือนหกแล้วเนาะ อ่านี่นะคะ ทุกคนให้ไปที่ถือว่าเลขต่ำค่ะเลขลงต่ำนะคะนี่นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ทุกคนเห็นชัดเจนไหมนะคะนี่เลยนะคะสถิตินะคะสิบแปดงวดนะคะสิบแปดงวดแล้วนะคะสิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดนะคะแสดงว่าล่างงวดนี้นะคะมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่นะคะแต่เรายังไม่ได้ทำดับนะคะแอดขออนุญาตลงเด่นก่อนนะคะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นะคะจะทวนให้อีกรอบนะคะตอนนี้ก็ โอ้หลายแนวทางเลยเห็นบ่ทันค่ะทำไม่ทันนะคะเอาไปก่อนนะคะเอออะไรที่ เอฟ ซี พอจะแบบดูแล้วเป็นแนวทางไวๆนะคะเพราะล่างทุกคนก็อยากเห็นล่างไวกว่านะคะ ก็จะได้เอาไปจัดกันนะคะแอดก็เลยรีบลงให้ก่อนนะคะรีบลงให้ก่อนที่เหลือก็ค่อยว่ากันทยอยลงให้นะคะแอดก็จะทยอยลงสลับกับพวกเราพัฒนาหรืออะไรก็จะแทรกให้หน่อยนะคะเออแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะทบทวนให้อีกรอบนะคะทุกคนสรุปให้ดูอีกรอบนิดๆหน่อยๆเนาะ เอามาดูนะคะตัวนี้นะคะเป็นเขียนตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยใหญ่สุดแล้วนะคะ รัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่สิบหกนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสถิตินะคะสิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดนะคะสิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดเด่นล่างอย่างเดียวนะคะเน้นและย้ำเด้อเด่นล่างอย่างเดียวหลักหน่วยหลักสิบนะคะทุกคนให้ไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะจะกอดคอกันมาไหมนะคะซื้ออะไรก็ตามนะคะที่ติดหลักพวกนี้ไว้เลยนะคะหลักหน่วยหลักสิบนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะอ้าวศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะมีโอกาสนะคะมีโอกาสลุ้นนะคะหนึ่ง สี่อีกแล้วสี่มาอีกแล้วนะคะล่างนะคะหวยโบเมนสิมาออกงวดนี้มาจ้ะ อ่ะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะค่อยๆเก็บข้อมูลไปนะคะกว่าจะออกเนาะเก็บข้อมูลไปก่อนค่ะอ่านี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแคปค่ะ อ่าเดี๋ยวแนวทางอื่นนะคะที่เหลือทยอยลงให้ตะลงตารางก็ดีนะคะ เอฟ ซี ขอมาเนาะแอดก็ทำไม่ทันนะคะไหนจะเอ่อลาวพัฒนาด้วยนะคะวันไหนที่มีลาวพัฒนามันก็จะยุ่งวุ่นหน่อยนะคะมันก็จะยุ่งยุ่งหน่อยนะคะเพราะว่ามันหลายแนวทางเด้ ห่วย ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ค่ะ วันที่สิบหกอาแคปเอาเลยค่ะทุกคนศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้เป็นแนวทางที่ปังนะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางตัวนี้นะคะ เนี่ยแนวทางหลักสิบนะคะ แนวทางหลักสิบเราก็มีให้นะคะโอ้แต่ว่าหน่วยบนมันมาจริงๆเฮ้ยหน่วยบนสูตรใหม่นี่จึ้งมากเลยนะคะ ทุกคน อีหน่วยบนสูตรใหม่นี่เจ็ดสามเก้าสองแปดสี่สองมาจริงๆด้วยค่ะทุกคนสองมาแล้วตำแหน่งเจ็ดยังไม่มานะคะ มันเดินตำแหน่งสามเก้าสองแปดสี่เนาะเออเดี๋ยวแอดทยอยทำลงให้นะคะแอดก็ค่อยๆทยอยดูแนวทางของตัวเองอยู่ <laughs> ลืม แต่ว่าเลขดับนี่น่าจะลงเลขดับดับขาดล่างก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวค่อยทำให้นะคะ ตอนนี้เอาล่างหลักหน่วยหลักสิบไปก่อนนะคะ ล่างหลักหน่วยหลักสิบเนาะอ๋อนี่ไงหลักสิบของเรานะคะ เพิ่งจะเปิดตัวลงไปเป็นงวดที่สองนะคะ มันออกสองศูนย์ใช่ไหมคะสองศูนย์นะคะ เอาสองศูนย์มันกอดข้อกันมาเลยตัวนี้เฮ้ย โอ้มันกอดข้อกันมาเลยดิ เอฟ ซี นี่นะคะ โอ้กอดข้อกันมาเลยค่ะงวด ห่วยสูตรหลักสิบน่าลุ้นอยู่นะคะ นี่หลักสิบนี่นะคะ หลักสิบล่างไทยเนี่ยค่ะ ทุกคนปักหลักสิบล่างไทยนี่ศูนย์สองนี่กอดคอกันมาเลยนะคะ นี่เนาะ อ่าเราใช้มาสองงวดแล้วนะคะ สถิตินะคะ ทั้งหมดหกงวดนะคะ ตัวนี้นะคะน่าสนใจอยู่นะคะ เดี๋ยวจะรีบลงให้นะคะ เดี๋ยวลงเด่นล่างหลักหน่วยหลักสิบไปก่อนเนาะอันนี้เป็นหลักสิบล่างนะคะ หลักสิบล่างเนาะ หลักสิบล่างนะคะ โอ้สวยงามพระรามแปดนะคะโอ้เลขดังโมมาเลยค่ะ วันนี้เลขลงต่ำค่ะ ต่ำประกบสูงหรือจะต่ำกอดคอกันมาเองค่ะไม่แน่ได้ถ้าลงต่ำทีไรนะคะหวยบ่แม่นหาหนึ่งสิมางวดนี่บ่น้อจ้ะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้เป็นแนวทางที่ดีขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะกับแนวทางนะคะล่างหลักสิบหลักหน่วยนะคะรัฐบาลไทยสวัสดีค่ะโชคดีจ้า